ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดอหิวาตกโรคระบาดถึง 4 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตนับพันคน ทำให้ทรงตัดสินพระราชหฤทัยจัดตั้งสถาบันทางการแพทย์เพื่อผลิตบุคลากร พร้อมวางระบบบริการสุขภาพที่มั่นคง ให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างโรงพยาบาลสิริราช โรงพยาบาลหลวงแห่งแรก เพื่อให้การรักษาราษฎรตามแนวทางการสาธารณสุขแบบชาติตะวันตก ทรงจัดตั้งต้นแบบสถานีอนามัยเรียกว่าโอสถศาลา เป็นสถานที่จำหน่ายยาและที่ทำการแพทย์ ก่อตั้งโอสถศาลาของหลวง ผลิตยาไทยและยาฝรั่ง จำหน่ายแก่ราษฎร เรียกว่ายาตำราหลวง เป็นตำรับยาสามัญประจำบ้านที่ใช้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน 23 ตุลาคม 2564 น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ